มาพี่น้องวันนี้เราไปไต่หอยมารอบดึก เราสิมา ต้มก้อยเบิ่งสูตรใหม่สูตรแม่เกาะแล้วว่าพี่น้องหอยเชอรี่ ไต่มาใหม่ๆมานี่เราสิต้ม พี่น้อง ฮะ พี่น้อง ต้มก้อยรอบดึกพี่น้องโอ้มันจะแซ่บ พี่น้องบัดนี้เราก็ถึงขั้นตอนคั่วบัดนี้ จิ้มออกจากหัวมันเราก็ มาคั่ว คั่นเกลือมาล้างใหม่บัดนี้ โน่หอยกินยากเติบเลยพี่น้องเอ้ย มันคือหอยแนวอื่นมันคือหอยจูบหอยหยัง อันนี้ต้องมาล้างมาเอาหูเอาตาเพิ่นออก กินรอบเด้อพี่น้องจะเสียง หมาเห่าหมาหอน เออ เอาขี้มันออกพี่น้อง เอาเกลือใส่พี่น้องคั่น ก็ต้องคั่นเกลืออีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เบิดตัว ล้างหลายๆน้ำพี่น้องเอ้ยมันสะอาด โอ้ขาวงามพี่น้องบาดนี้ เอาอีกน้ำหนึงพี่น้องเอาคักๆขาวงามคักบาดนี้ เขาก็สิไปคั่นใส่ มะนาวอีกบาดนี้
หอยผู้ชายหอยผู้หญิงเฮาก็เบิ่งจักเบิดตั่ว ผู้ใดเฮ็ดก็บ่คือแม่กอเด้แม่กอบ่เชื่อใจ ก้อยหอยเวอร์ชันใหม่ เอาแต่หัวปลีนำ เครื่องปรุงก็มีหัวตะไคร้หั่น มะเขือคืน แล้วก็หอมรวม โอ้ยกินจนบ่าบ่ยั้งแล้ว จนได้เช็ดถ้วยพู้นแซ่บ เทื่อที่สองได้เฮ็ดนี่ จักสิเป็นเซเวหรือสิเป็นจังหวา <laughs>
เฮ็ดหยังน้อ
สิก้อยหอยเวอร์ชันใหม่ให้กิน
อืม
นั่นแม่นหัวปลี เฮาซอยแช่น้ำแล้วก็น้ำบักนาวบีบใส่ไว้
เป็นเมี่ยงบ่ <laughs> เครื่องปรุงคือจั่งเป็นเมี่ยงแท้บัด
หอม
บักลิ้นฟ้าติ
ผักกาดหินก็ปลูกเองเดะน่ะ
เห็นเขาเอาไปคั้นส้มไหม คั้นส้มใส่ผักกาดแล้วก็
ก็แซ่บหั้นแหล้วเนาะ
เคยคั้นบ่
คิดว่า
แซ่บเดะเขาคั้นขายพู้นเดะใส่ผักกำลำ
<laughs>
ใส่ผักอันนี้ล่ะ
อุ้ยเฮ็ดก้อย ก้อยเดิกเนาะมื้อนี้เนาะ ก้อยหอยเดิก
ก้อยหอยเดิกบ่แม่นก้อยเดิกก้อยบ่แม่นก้อยซี้น
ก้อยหอยเดิกแต่ว่าเราต้มสุกเลย มาล้างคั้นเกลือดีๆก็สิมาคั้นน้ำบักนาวเอาตา
ต้มสุก เอาตาออกเนาะ
เอา อันนั้นออกเบิดพู้นเฮ็ดแบบเกลี้ยงๆ ผู้บ่เบิ่งคักก็บ่จักเดะ หอยผู้ชายก็มีนี่หอยผู้ชายมันก็เป็นจั่งซี้ออกนี่
อืม อืม กินแล้วปากเบี้ยวเด้ตามันเนาะ
ฮ้วย เมาเมา
ล้อเล่นกับมันบ่ได้เด้
เมาม่วนคือเมาเหล้าไคบ่ เมาหอยมันบ่เป็นตา
กินลางเทื่อผู้ผิดกระบูนนี่เว้ยเข้าโรงบาลพู้นล่ะคันบ่เอามันออก ซุมื้อนี้เขาคือว่าบ่เมา
โอ้ย คนเว้าไปเนาะ เอาออกคักๆ
กินถูกหัวสองหัวก็สิบ่ปานใดล่ะ แต่กินเบิดนี้ก็สิเมาอยู่ล่ะ
ตาหอยแม่นบ่ ไข่มันเด้ สมัยหอยเชอรี่มาใหม่ๆ เพิ่นไปงมเพิ่นเอามาต้ม
เพิ่นคิดว่ามันกินได้
เออ
สีมันงาม
ต้มจั่งซี้ก็มุมกับมุมกับโอ๊ยเมาไข่หอยบาดนี้
บ่ต้องกินเหล้าดอก
มันบ่ม่วนจั่งซั้นติมันสิตายติ
มันสิตาย
กินเหล้ามันยังอยากฟ้อนอยากรำไปหน้าเวทีเพราะว่าเดะ
มันถูกเส้นติว่าติ เอา หน้าหนูปากเบี้ยวพู้นแหล้ว
เมาเหล้า
กินหอยเชอรี่นั่นตั่ว
เบิ่งซิมเบิ่งบ่ นี่เอาออกคักเหรอ หอยสดๆเนาะ
หอยสดๆ
มาแต่หน้าเฮา
ปลอดสารบ่
หยังก็ปอนเนี่ยเนาะ
หอยปลอดสาร
ปลาหมอข้างดำนั่น แต่กี้ก็ว่าหอยเชอรี่ระบาดอย่าไปเด้อ อีสานแต่กี้ได้นั่นเนาะเดี๋ยวนี้ได้เลี้ยงกินหอย
ไก่อีสานน่ะนะพากิน
เออ
พากินตำบักหุ่งตำปลา
บ้านตั๊กแตนปะตังการบอกว่าอย่าไปเด้ออีก
อย่าไปเลยอีสานบ่เห็นเลยอีหลี
เออ
จนได้เลี้ยง
บ้านปลาหมอข้างดำคือกันมึงมา
หมอค้างดำ
เฮ็ดปลาแดกให้เบิด มาโลด
ปลาแดกเนี่ยตากแน่ได้เว้ยเนาะ
มาอีสานน่ะเจอปลาแดกเจอส้มเจอ แดดเดียวแล้ววะติ
อุ้ย
ค้างดำแดดเดียว
สร้างเป็น
สร้างบ่มาไก่มีไงก่อนเนี่ย
มึงบ่มาก็สิแปรรูปให้เบิ่งนำกัน
ที่ว่าบ่ให้มันมีคือมันกินปลาชนิดอื่นมันสิบ่หยัง
ปลาหมอข้างดำมากับปลานิ่นแต่พ่อใหญ่ถินก็แนมเบิ่งได้
เพราะว่างานก็เป็นปลานิลปลาเค็งอะ
ปลาหมอก็ถือว่าเป็นปลานิ่นเลย
บ่อนคือปลานิ่นซุ่มอยู่หน้า
นี่ได้หมอค้างดำ
หมออามา
ค้างแล้วดำ
ปลาหมอข้างดำบ่ตัวนี้คือกัน
หมอค้างดำ ให้ผู้ถิ่นเอาชุดพยาบาลมาใส่ชุดหมอมาใส่แล้วก็เอาขี้มิ้นหมอทาค้าง
หมอข้างดำ
หมอค้างดำมาระบาดแล้วบางที ระบาดมาหนองแสง ระบาดมาช่องทางอีสานแล้วอะ
เฮ็ดเกลี้ยงได้หัดเกลือฮะคั่นเกลือเลยพ่อใหญ่ถินคั่น บาดก็สิมาหั่นแล้วก็คั่นบักนาวอีก
กินยากพี่น้องเอ้ยกินเมนู
ห่วยยากแต่ว่ามันแซ่บแท้เด้อ
อันนั้นมันยาก
หอยกระสอบนึงเหลือซ้ำนี่บ่
เฮ็ดกินง่าย แต่ว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย
ได้หน่อยเนาะ กระสอบบักง่ายนึงหอย
ถ้าเบิ่งเจ้าสิว่าจั่งใด
ขั้นสิบัดนี้
เฮ็ดแต่เทื่อสองได้นี่เฮ็ด เทื่อแรกเสี่ยวมายามก้อยกินโอ้ยเพิ่น
แซ่บหลายบ่
ยะหูหมูเพิ่นจนบ่กินแล้วเว้ย
หอยที่ซ้าย
สดเอาสดเอาเลยเพิ่น ลาบคือเฒ่านี่ ก้อยหอยลาบหอย บ่มีผู้เฒ่าหรอกเนาะเพิ่นสิซอยอันนั้นหลาย ก้อยเด้ออีหลีเด้อก้อยหอยเด้ออยากนอน เฮ็ดกิน นี่ล่ะช่องฮักอีสานบ้านเฮาก็สิเน้นอาหารบ้านๆจั่งซี้ล่ะลูกหลานนี่ หัวน้อยเฮาก็ซอยสองหัวใหญ่เฮาก็ซอยสี่ซอยห้า ซอยถี่ๆอย่าซอยห่างเฮาแขวบ่ดี แล้วแต่ลงสีไผลงสีมันผู้ใดมักตอนใหญ่ก็ซอยตอนใหญ่ เอ้ย มื้อคืนซอยงัวมื้อนี้ซอยหอย
ซอยหอย
โลด
สูตรยายก่อเอง
อืม
เรื่อยตัว
ยายก่อแล้วเป็นเชฟ
ประยุกต์มาใหม่เรื่อยเนาะ
อายุมาใหม่กินฮอดกับใบโหระพาใบกะเพรา
อืม
ใบอีตู้งามหลายเนาะ
อืม
แต่อ่อนเป็นตะแกรงหน่อไม้แซ่บหน่อไม้ส้มนะ
เอาที่ละมื่นขัวใส่กบ
อืม
เนี่ยว่าสิต้มเขาสิว่าเมนูขัว
เอาของปูมาดที่มาขัว
เอาปูมาดก็มีเขาบอกให้ไปเอา
ลายุ่งสิกัดขาได้นั่น
หาโตว่าซั่น บัดนี้เขานานออกไปหลายแล้วว่าโอ้ว่า ถ้ากินตำบักหุ่งว่าซั่นขี่เวียนมาอีกบัดนี้
ให้เมื่อกินแดงผมเลย ตัวเรือ
โอ้
แต่ว่าแซ่บแฮงเลยละ
นั่นนะ
เราอยู่ผู้เดียวเรา
ว่า
เรากินข้าวแซ่บมา
ว่าแซ่บแท้
บ่แล้วขานเฮ็ด
อย่างนั้นเนาะข้างเฮ็ดเราอยู่ผู้เดียวเรากินนั่นก็แล้ว
แล้วแสบเฮาก็ดีใจได้เห็นเรากินแสบเนาะ ผู้เฒ่าหนาวพ่อบ่ล่ะเฮ้ย
โอ้ยบ่พอมามันอีกแล้วบ่ เอาปลาแมวซุ่ม แน่นอน4ตัว5ตัวก็พอได้ตัว
รู้สิถาเบิ่งสูตรใดผิดสูตร
เพิ่นบ่ให้ซอยเด้อ
บ่ทันว่าสิก้อยได้นี่
ถือว่าคือเพิ่นนั่งเสืออยู่เพิ่นบ่ให้ซอย
บ่มันสิผิดสูตร
อย่ามาวนข่อยได้
อย่ามาซูนเพิ่นเนี่ย
คันบ่แซ่บก็ข่อยเป็นผู้รับผู้เดียว
เอานี่ใส่ผิดสูตรตัวเนี้ย
โอ้ยคิดนะเว้ยเฮ็ดให้เพิ่นผิดโทษเจ้าแล้วเจ้าน่ะมาเฮ็ด
อืม หัว
ยามบ่ดีโทษพี่โทษน้อง
ยังบ่แซ่บก็ว่าหมู่
ก็อย่าใส่เขาไก่มันก็รู้เนาะ
ผู้อื่นเฮ็ดหยังผิดเบิดเจ้าของเฮ็ดหยังถูกเบิด
อืม
ป้าถิ่นแล้วเจอประจำ
คันบ่แซ่บ คันบ่แซ่บข่อยก็ว่าเป็นนำผู้ต้มหอย
เป็นน้ำพญาถินมันบ่แซ่บ
แล้วก็บ่เถียงข่อยได้ล่ะเพราะมันแม่น
เราบ่เสียงเพราะว่าเราเสียงในใจ
เพราะมันแม่น <laughs> อย่างในใจ
พูดว่าผู้อื่นเฮ็ดหยังผิดเบิด
อืม
เจ้าของเฮ็ดหยังถูกเบิด
หยุดไม่ต้องพูดมากหรอกวะ
เอาออกได้ฝ่ายนั่น
หวยวันแม่เว้ย
ไปละผูก
ผูกเอาเอง
คืองามแต่ฝ่าย
อายเขาเจ้าผูกแล้ว มุ้ยฝ่าย
นี่พี่น้องสูตรมันขั้นแล้วขั้นอีกเด้อ
ไปคือบ่เอาเสียบใส่
ขั้นสองเทื่อหลังจากพอสินขั้นเทื่อนึงมาเพิ่นก็มาขั้นต่ออีกตอนนั้นพอสินขั้นล่างเขาเอิ้น
ยังบ่ทันพอเลย
ตอนนี้
ล้างคั่นให้มันสะอาด
ตอนนี้ขั้นเอือ
ให้มันกรอบให้มันเด้ง
เขาเอือเขาเอือ บาดเนี่ย
สูตรนี้นี่คั่นให้มันสะอาดให้มันเอาเนาะ
เอาไม้ก่อนแน่ขอยสิคั่นใส่หั่นแล้วก็สิลาบ
เอา
เฮาต้มสุกแล้วเฮามาเฮ็ดอีกนี่เบิ่งซิเบิ่ง อืม น้ำกรอบๆเลย มันเฮ็ดกินยากแท้ติว่า จังซี่แล้วมันจังแซ่บ ขาวขาวจนปูนเนี่ยแล้วอีกแค่เทื่อนึง มา
อาชีพมึงสะฟางสมคำลำลือ
บ่เชื่อดอก
บ้างจะได้กิน
อย่าฝ่า
บ่แซ่บ
กันล่ะ
เด้อห่วงเด้อสิเอาเครื่องแซ่บใส่ กันเฮาบ่เรื่องมากเดี๋ยวนี้เฮาได้เฮ็ดแบบง่ายๆเอาแต่แกงกองเอาก็ได้ อะ
นี่ปีกล้วย
เอาไปเอาน้ำมา บักนาวบีบใส่อีกอย่างมันบ่สม หอม นี่ก็ร่มกันสิใหญ่ใส่ตา บักพริก คนซะก่อน
อ๋อนี่พี่น้องเป็นน้ำปลาแดก โอ้ มันก่อยไก่เว้ย
ก่อนซีมมันก่อนหัวแล้วบ่จักเกลือ เข้มน่ะแก้ไขบ่ได้เด้ หอมกลิ่นปลาแดก จังเอาหอมใส่
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
เนี่ย
บ่สมเด้อ
กินวันนี้ ตื่นอีกทีวันไหน
มาเอากันกันเนี่ยเดี๋ยว
ก่อนเขาว่าอย่างไร สวดอภิธรรม อร่อยทุกคำ สวดอภิธรรม อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม ผมหัวปีป้อม
เออ
ปลาแดก
เอาคือแสดงว่าเบา
ใส่อยู่บนน้ำปูดอง
บ่เอาตัวนี้ก่อนบาดนี้อยู่นี่มีมะเขือคืนมะเขือบ่คืนแล้วก็หอมรวมหัวตะไคร้เทลง
จึงหวานอร่อย คือหลาบเท้าเทนอบาน
สูตรเดิมกับหลาเท่ากันจังเนาะ
โอ้ หวด
ห่วย
มาอยาก
ก้อยหอยคือเสียงโหยหวน
มาอยากน้ำบ่
เดี๋ยวคุณเอาก้อยเดี๋ยวมาแค่ฟังอยู่ของแท้
มันพูดทางกลางเพิ่นอยากกินน้ำเฮาบ่มาก่อน
ซีมแม่
เอาไปฟัง
ปลาแดกคือกินอัศจรรย์ใจแท้ปลาแดกคือปลา
ก็ย้านบ่สมอยู่
มา
จอมแท้
ผมจะไม่อยู่ในตรงหน้าอึดบ่ ไม่งงกัดเด้อ
เดี๋ยว
เย็น นี่
เรื่องไร
คือปลาจอม จอมหอยบ่
ลูกซิมเนี่ย
ใช่บ่ใช่ที่กับบ่นี่
เออมัน เอาบักหอยฮะ
ซิมได้ว่ามันกินเลยเหรอ กินอยู่บ่ บ่ว่าหยัง
ครับ
อีหยังคือบ่ให้คำตอบว่าแซ่บ ก็กลัวบ่
แซ่บด้วย
แน่ มันบ่นัวบ่จัก เอ้ยบ่พอดีเนาะ
เอาน้ำมันนะมาใส่นะ
มาใส่เข้ามาเอามาใส่ที่ล่ะ
มันสิหวานอร่อย แทนน้ำปลา
น้ำกระเทียมส่วนนะ
มันเป็นกระเทียม แม่นคันใส่น้ำกระเทียมดองนี่แม่นเลย
โอ้แซ่บหลายเดียวก็ดี
เหลืออยู่ได้เอาอยู่บ่
เอามาใส่
อันน้ำกระเทียมดองก็มีอยู่เนี่ย
ใส่เสียบฟังอยู่น้ำเทียมดอง
มันคือสิหวานเนาะพ่อถิ่น
เออออกหวานจังหน่อย
ถ้าพี่มีบ่ล่ะแต่ว่ามาเพิ่มความแซ่บอีกเนาะ
เพิ่มความหวานน้อยนึงหนูว่าพอดี
งาม ที่มีบ่เฮ้ยเฮา ฮะ เอาก็กลัวซะอีกว่าบ่ยังกิน
เดี๋ยวแซ่บ
มาชิมเบิ่งเพิ่มความหวานหน่อยนึง
เอาอีหยังกูก็คือจังอยู่พี่
ยำหอยสูตรกัมพูชาบ่น
สูตรเอาเองเนี่ย
ได้ไหม
แซ่บขึ้นมาแล้ว
ก็ซีมกันสิล่ะ
ขึ้นมาขึ้น
มันจะเสียมือว่าจะสามถ้วย
เพิ่มอีกนิดนึงพอดี
แม่เนี่ยอีกจังหน่อย
มักพริกสดเฮาจะอยู่ไสเนาะบ่เอามาใส่เนาะพริกสดเฮาอยู่ตัวถาดตำบักหุ่งน่ะนะตัวนั้น
มันเริ่มมา
เอามาใส่เนี่ยแซ่บแล้วเนาะป้า
หวาน มันหอยบ่
กูอยากเว้าอยากจ้าความแซ่บ คนมาบ้าน
แซ่บเนาะ เพิ่มความหวานจากน้ำกระเทียมดอง น้อยนายก
หอยหยัง
มาช่วยดิ
แตงก็เก่าแล้วบ้านเอาไปไว้คุณแม่ป้ามันสิกินเฮา
ฮะมามาพี่น้องมามามานี่
เขาว่าเอามายก
เอาแล้วโลดเหมือน
ยกเหลือหรอก
กินของหวานหน่อยเนี่ย
บีบไปมัน
ก็ขึ้นมา
เอามัน
ถามนั่นก็ได้
มียับปิ้งปลาแดกยกเขาไม่พอ
นั่นน่ะจะกิน
ยกเขาไม่พอเขานะเขาหูกันเนี่ย
กับบักถั่วแซ่บเนาะ
แซ่บเบิ่งบาด
ยกกันไม่ได้หลาย
เนาะ
ยกไม่ยกไม่เขาอีกเนี่ย
เนี่ยสอน
เอากินกินบานอ่ะ
เฮ็ดนี่พี่น้องมันยังถือกันดีต้มน้ำใหม่
สดตะเอกรสเต็มดอยวะ
ใช่อยู่ ทีนี้ว่านี่เนาะทีนี้เนี่ย
มันก็ยังน้ำซาวอันซุ้มที่เขาเจ้าตั้งเล้าเขาเจ้ากินใส่ปลาซิวเด่นเต้น
บ่
แต่ว่าเขาสิใส่น้ำคือลาบเท้าน่ะแล้วเอาปลาซิวเต้นมาใส่สดกิน
เห็นเขาเจ้ากินอยู่มันจะแสบเนาะ
ว่าไม่ใส่หัวปีเนี่ยนะ
เขาบอกกล้ากินว่ามันติ่งหลาย
ไม่ตัวเห็ดอยู่ เต้นอยู่สดกุ้งสดเอา
ก็ได้ลงไหนเนาะป่ะ
เดี๋ยวมันเต้นดวงดวงแล้วเขาตัก
บางกับพระอีเลิศมาห่อ
กุ้งสด
ทั้งลาวทั้งเวียดนามบอกให้กิน
ซุ่มหนึ่งแม่นกินปลามาลุยดูปลาขาวๆเนี่ย
ปลายังสดอยู่